ทุกวันนี้อุตสาหกรรมมีความซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น จึงต้องอาศัยตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวก รวดเร็ว และง่ายดายยิ่งขึ้น ซึ่งหนึ่งในตัวช่วยที่ทรงพลังที่สุดคือระบบ MES ระบบ MES หรือ Manufacturing Execution System เป็นเหมือนหัวใจหลักของอุตสาหกรรมยุค 4.0 เป็นระบบปฏิบัติการในกระบวนการผลิต ที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างระบบ ERP กับ Shop Floor ทำงานโดยการรับคำสั่งการผลิต และแผนการผลิตจาก ERP ไปยังเครื่องจักร นอกจากนั้นยังสามารถเก็บข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรได้อย่างละเอียด หัวใจหลักของระบบ MES มี 4 อย่างคือ 1. การวางแผนการผลิต 2. ใบสั่งผลิต 3. ประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร 4. การติดตามการหยุดทำงานของเครื่องจักร ซึ่งระบบ MES สามารถบันทึกข้อมูลในสายการผลิตทุกขั้นตอนได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ ทำให้ลดข้อผิดพลาดที่สามารถเกิดขึ้นจากบุคคลได้ ยกตัวอย่างสถานีการผลิตในโรงงาน ในสถานีการผลิตนี้ประกอบไปด้วยระบบ MES ซึ่งมี MES Terminal Scanner Remote I/O ผลผลิตจะถูกแบ่งออกเป็น OK คือการผลิตที่สมบูรณ์ NG เป็นของเสียจากการผลิต การทำงานของระบบ MES เริ่มแรกรับ Work Order มาบันทึกใน Schedule Plan ส่งไปยังสายการผลิต ซึ่งในขั้นตอนแรกจะเห็นหน้าจอ Waiting เลือก Work Order โดยการสแกนยืนยันการขึ้นงานจากสถานีการผลิต ในทุกๆอีเวนต์ของการขึ้นงานในกระบวนการผลิต จะมีการจับเวลาและให้เหตุผล ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเราใช้เวลาไปกับขั้นตอนใด ระยะเวลาเท่าใด สแกนใบสั่งผลิตที่ต้องการขึ้นงาน เลือกใบสั่งผลิต สแกนในส่วนของ Operator Admin และ Tool ที่ใช้ จากนั้นจึงทำการ Start Plan เพื่อดำเนินการในขั้นตอนถัดไป ถัดมาหน้าจอจะแสดงหน้า Setting ซึ่งเครื่องจักรจะทำงานโดยการนำวัตถุดิบไปวางเตรียมพร้อมเพื่อรอการผลิต หลังจากการ Setting ระบบจะเข้าสู่ขั้นตอน Inspection เมื่อผู้ตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบสถานีเรียบร้อยแล้วทำการสแกนบัตรเพื่อจบการตรวจสอบ และ Operator ก็จะสแกนเพื่อเข้าสู่ขั้นตอน Running ต่อไป ในระหว่างขั้นตอน Running จอจะแสดงสถานะดังนี้ สถานะ Running ระยะเวลาที่ผลิต เวลาณปัจจุบัน จำนวนที่ต้องผลิต จำนวนคาดหวังที่ผลิตได้อ้างอิงตาม Cycle Time ผลผลิตจริงที่ออกมาโดยแยกเป็นผลผลิตดีและผลผลิตเสีย สถานะจำนวนที่ผลิตช้าหรือเร็วกว่าแผนที่กำหนด จำนวนคงเหลือที่ต้องผลิต เวลาคงเหลือที่คาดว่าจะผลิตสินค้าชิ้นนั้นเสร็จ ชื่อเครื่องจักร MES Order Work Order ชื่องานที่กำลังผลิตอยู่ในขณะนี้ รูปแบบสินค้าที่ต้องการผลิต พนักงานที่ควบคุมการผลิต จำนวนผลผลิตที่ผลิตได้ต่อรอบการผลิต จำนวนผลผลิตต่อแพ็ค รอบการผลิตหรือเวลาที่ใช้ทำการผลิตต่อรอบการผลิต รูปแบบโปรแกรมที่วางไว้กับตัว robot เวลาที่เริ่มผลิต เวลาที่ควรผลิตเสร็จ จำนวนที่ผลิตตามแผน จำนวนที่ผลิตเสร็จ จำนวนที่คงเหลืออยู่ในแผน ประสิทธิผลโดยรวมการผลิต อัตราการเดินเครื่อง ความเร็วเครื่องจักร จำนวนผลิตได้ของดีหรือของเสีย เมื่อผลิตเสร็จ พนักงานจะสแกน Stop Plan จากนั้นข้อมูลผลิตจะถูกบันทึกผลข้อมูลในโปรแกรม MES และส่งกลับไปยังระบบ ERP ระบบ MES หัวใจหลักของอุตสาหกรรมยุค 4.0 ที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างระบบ ERP กับ Shop Floor